น้องลีโอ มีน้องลีโอ เด็กชายวิริยาลักษ์ขอดสันเทีย ยายพิษสมัยขอดสันเทีย กับพ่อบุญส่งขอดสันเทียกำลังจะเป่าเค้กให้น้องลีโอ ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่ทำไมไม่เปิดไฟดวงนี้เปิดไฟให้หน่อย อย่าเพิ่งนะพูดเปิดเดี๋ยวนี้แม่มาก่อนแม่มาจัดให้แม่เดินไปเปิดไฟแล้ว วันนี้ตรงกับวันพุธที่2 กันยายน
เอ้าคือกับพี่พ่อ
เอ๊ะเมื่อกี้
2563 ตรงกับวันเกิดน้องลีโอขณะนี้น้องลีโอไปซื้อเค้กมาจากอำเภอโนนสะอาดเอาแม่มาจัดให้หน่อยเร็วแม่มาจัดให้น้องหน่อย
แล้วมีกระเบื้องใหม่ด้วยนะครับทุกคน
ทุกคน
แม่เปิดให้
เอาแม่ทำหน่อยเร็ว
น้องเลียวเกิดวันที่6นะครับ ไม่ใช่เกิดวัน
ไม่ใช่เกิดวันที่2
ใช่แล้วครับแล้ว
วันนี้ครบ5 ขวบ
คุย บอกยานีด้วยบอกยานีบอกให้ยานีอวยพรให้หน่อย
ก็ อันนี้อวยพรให้หน่อย
พูดด้วยลูกพูดด้วย
อวยพรให้หน่อยนะครับ
บอกว่าหนูเกิดวันอะไรล่ะ
ย่านีพูด ดังๆพูดเสียงดังๆหนูเกิดวันพุธที่2 กันยา
เอาพูดนี่เงยหน้าขึ้นหน่อยดิเอาพูด
หนูเกิดวันพุธที่2
เอา
กันยา
2,500 เท่าไหร่หนูเกิด2558
2562
58วันนี้ไม่มีใครมาอวยพรแสดงความยิน้ดี
2558 โอ อะ
มียายกับตากับน้องลีโอ เอาได้ตั้งเทียนก่อนเลยน้องโอตั้งเทียนหน่อยลูกตั้งเทียนหน่อย
โอ้ฟันหักใช่ไหมโอ้ฟันหักฟันหัก
วางฟันหัก
แกะเลยแล้วก็
แกะเลยอ่ะ
นี่แกะเทียนเฮ้ยมันเหมือนลูกอม
มันไม่ใช่ลูกอมเอาเสียบเสียบ
เอาเสียบจะไปไม่ขีดไม่จุดให้เสียบตรงไหนเสียบทีเดียวนะลูก
เสียบตรงไหนเนาะอ้าว เสียบหล่นเสียบหล่นตั้งลายหุ่นเหมือนเพลงพุ่มพวงเลยเว้ยอ้าวยิ้มด้วยยิ้มด้วยอ้าวร้องเพลงให้หน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
Happy birthday
เอาร้องเพลง
เริ่มแล้ว
โอ้เดี๋ยวไปหาไม่ขีดก่อน
เดี๋ยวไปหาไม้ขีดก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง หนูนึกว่าลูกอม
หนูไปซื้อเค้กมาจากไหนนี่
จังหวัดอุดรธานีเอ้ย
อำเภอโนนสะอา
อำเภอโนนสะอาด
ด
มันจะ
วันนี้หนูได้ไปแจกของเพื่อนๆไหมลูก
ได้ไปแจกเป็นขนม
ขนมอะไรอ่ะ
จะร้องเพลงหรือยัง
จ้าแล้ว
ร้องเพลงจะจุด
จุดเลยเพื่อนๆขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวแม่ไปปิดให้
โอ้ปิดพัดลมก่อนลูกมันจุดไม่ติดข้างหลังพ่อ
เดี๋ยวพ่อปิดให้นั่งลงนั่งลงมันจะร้อนนั่ง
มันจุดไม่ติดเลยอ่ะ
ลมมันพัด
นั่งลงนั่งลง
แม่น้อง
ทำไมติดยากเถอะเนาะ
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้ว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 ลมมันพัด
วันนี้
เอาพูดด้วยครับการวันเกิดวันนี้ตรงกับวันเกิดใครลูกนั่งดีๆ
วันเกิด
นั่งดีๆน้องลีโอเกิดวันที่2 กันยา
นั่งดีๆไม่ใช่นั่งอย่างนั้นนั่งดีๆนั่ง
วันที่2 กันยา
2558
2558
อันนี้เป็น5 ขวบของนายลีโอแล้วนะครับเต็ม 5 ขวบพอดี
5 ขวบของน้องโอเต็ม5 ขวบ
เกิดมา5 ปีแล้ว ยังไม่รู้เรื่องหมาอะไรเลย มีแต่รู้เรื่องโคน
เอาไปปิดไฟให้
อ้าวจะได้เป่าเค้กแล้วนะ พี่นโมกับพี่ฟีฟ่าก็อยู่ทางบ้านก็อวยพรให้น้องลีโอด้วย เอาพูดด้วยลูก ทำไมมาร้องเพลงรีบๆแม่มาร้องเพลง
มาเลยเข้าเลยแม่ก็ร้องเพลงด้วย
เอา 1 2 3
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
day
to you
อีกครั้งหนึ่ง
เอาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
เอา
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป้า
Happy birthday to you พอยัง เป่า โอ้เก่งมาก
เอาแม่ไปเปิดไฟ
เย้ วันนี้วันเกิดน้อง
เอาหวัดดีครับพ่อสวยๆด้วย
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณย่านีด้วยคุณย่านีเอา
ขอบคุณครับย่านี้
ที่ซื้อขนมไปแจกเพื่อน
ขอบคุณย่านี้ด้วย
มาแม่มาปาดเร็วๆสุขตามภาษา ลูกกับพ่อกับแม่3 คนตากับยายกับน้องลีโอ ไม่มีคนมาอวยพรให้ก็อวยพร3ก็ต้องดูดีๆว่าจะคุบเค้กแล้วมั้ง
นี่อะไรลูกครับ
อย่าเพิ่งแม่เขาทำให้
มันคือเชอรี่ครับทุกคนนี่มีอะไรด้วย คือผมจำไม่ได้แล้ว คืออะไรเอ้ย ดูการแตกตกแตกสิครับ ตรงข้างมันมีอะไรด้วยอ่ะมันเหมือนใบตอง
เอาหยิบเทียนออกเอาหยิบเทียนออก เอาหยิบเทียนออก
แต่เทียนมันร้อนนะ
ร้อนเหรอเอาวางนี่เอาวางย่า <laughs> เอาตัดที่นี่เอาจับนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลงดีๆลูก
นั่งดีตัดเค้กตัดเค้ก
นั่ งดีๆอ่ะสองมือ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 อ่ะจับ เออ
นี่
เสียงอะไรแม่
ก็อีกที นี่ผมหันไปแล้วครับ
เสียงก็ถอยรถบ่
นี่
อาหาร
นี่
ฝากไว้ย่าชิ้นไหน
ให้ย่าชิ้นไหนลูก
หนูว่าชิ้นนี้
เดี๋ยวแม่ไปเอาจานมาเอา
จานมาเร็ว
จานถือมีดไว้นะอย่าเพิ่งทำอะไรนะแม่ไปมีด
อย่าเพิ่ง
หนูจะเอาอีกทีหนึ่งเลยไหม
เอาจานแป๊บนึง
ให้แม่ไปเอา
ต้องใช้รถหม้อน้ำพ่อ
อร่อยเนาะ
อร่อยไหมอร่อยเถอะนะ
อย่าเหมือนอะไร
เอาลองท่องกอไก่ถึงหอนหุงอ๋อมีแต่บาดปากทำอย่างนั้น
ก็เอ้ยก็ไก่ก็ไข่อยู่ในเราข้อขวดของเรา เอาไว้เท่านะเอาคนคืนคำคนละคำ งองูใจก็อาจารย์ใช้ดีช้อชิงตีดังโชช้างวิ่งหนี
จะเล่นมีดจะเล่นมีด
ฮาโซล่าม อากาศช่างคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพัน
นานมาแต่น้องแม่ รอกินเค้กอยู่นี่
ตะปะตัก คุณทันทานเข้ามาเราทอด